ไงครับคู่นี้มันไหมครับคู่นี้มันไหมครับคู่นี้มันไหมครับ
ไม่ค่ะกะโหลกกะลามากเลยค่ะกะโหลกกะลามากเลยค่ะ
เฮ้ยผมจะหลับเออไม่ใช่ผมจะหลับแล้วพี่
กะโหลกกะลาค่ะกะโหลกกะลาค่ะ
ถ่ายถ่ายเองจะหลับเองครับพี่
ปลาร้าปลาร้า
ปลาร้านะ
กินแซ่บเบอร์ยังอร่อยกว่านะคะ
อย่าพูดไปเดี๋ยว
เนี่ย ดำ
ไป
ดำ center ทีมนู้นนะสีเหลืองอะใหญ่
อีลอง
เป็นไงครับบังได้ตบเด็ก ได้ตบเด็กแล้วเป็นไงบ้างครับ
ๆเสียฟาวครับ
เดี๋ยวมา
ตบเต็มบอลเลย
โหดมากอ่ะ คุณโหดสุดแล้วอ่ะ
กรรมการมองไปจังหวะ
แผลเราชอบรังแคเด็ก บางแผน
ที่ท่านยังบอกเลยจังหวะ
โอ้หลบหน้าทำไมเนี่ยพี่ ดูไม่รู้เลยว่าใครเนี่ย โอ้อ่านี่ไงสุดยอดอ่ะพี่ง่วงไหมครับ
ง่วงมาก
ง่วงมากนะ
วักอะไรอ่ะ ตาปือครับผมตา
นี่บ้านอบตสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดกิดมันไม่กิด
สุดยอดมากครับ
มันมากนะมันมาก
เวลาไหลมันมากเลย
เวลาไหลได้มันมาก quarter หนึ่งพี่ถ่ายได้เจ็ดนาทีอ่ะ
ข้างหลังกดอย่างนี้เลยอะ
เออข้างหลังกดจิ๊กจิ๊กอ่ะ
เย้ยเบอร์เบอร์
คู่ต่อไปน่าดูกว่า
เออนะ
ขาวๆทั้งนั้นเลย
เออมองอะไรครับพี่ มองอะไรครับไปเช็ดน้ำลายหน่อยเช็ดน้ำลายหน่อย เออ
ปอนอย่าลืมนะครับประกวดเดี๋ยวพี่จะ
เปรี้ยวปาก
โอ้ย
ส่งโปรไฟล์ฟอนไป
บ้า อีบอลมึง ถ้าเขาถอดเสื้อนะมึงตายเลย ไอโมเราไม่ขาดแล้วกลับบ้านค่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรโปรไฟล์แล้วค่ะ
ฟอนครับวันนี้ย้ำแค้นได้แล้วเป็นไงบ้างรู้สึก
เอ่อรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยครับผม
โอ้ย
รู้สึก
โอเคพี่ปิดเทปแล้ว bye bye หน่อย
บ๊ายบาย ค่ะ
bye bye ครับ bye bye ครับ bye bye ครับเจอกันเทปหน้าครับเจอกันเทปหน้า
เอาตาย